ครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับเหมือนเดิมและเช่นเคยนะครับมารับซื้อเหรียญนะครับ ให้เหรียญละ 100,000 บาทเลยนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อมาบ่อยเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ให้แพง กว่าบรรดาทุกคลิปที่ลงประกาศรับซื้อไว้นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ให้เหรียญละ 100,000 เลยนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นที่ผมจะมาตามหาในคลิปนี้ก็เป็นเหรียญชนิดราคา 1 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 แบบหมุนเวียน ปีพ.ศ. 2555 นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าต้องเป็นปีพ.ศ. 2555 เท่านั้นนะครับ ด้านหลังของเหรียญก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับถ้าภาพเหรียญโดยรวมของเหรียญ1บาทปีพ.ศ. นี้นะครับ ก็คือปีพ.ศ. 2555 นะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2555 นะครับมีทั้งแบบที่ไม่มีราคาเลยผมไม่รับซื้อและแบบที่ผมตามหานะครับซึ่งแบบที่ผมตามหานั้นก็เป็นการชื่นชอบเป็นการส่วนตัวครับผมเองนะครับมีความแตกต่างกันนะครับระหว่างแบบไม่มีราคาเลยและแบบที่ผมตามหานะครับถ้าแบบไม่มีราคานั้นก็จะเป็นเหรียญแบบที่ยังสามารถได้พบเจออยู่ทั่วไปนะครับผลิตเยอะนะครับไม่มีราคานะครับแต่แบบที่ผมตามหานั้นจะมีจุดแตกต่างกันตรงไหนเดี๋ยวผมก็จะได้อธิบายบรรยายไปนะครับมาดูความแตกต่างทางด้านหน้าของเหรียญก่อนนะครับแบบราคาแพงนั้นตัวสระอีจะชิดขอบนะครับ แต่ถ้าแบบไม่มีราคานั้นจะห่างขอบมากเลยนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ให้สังเกตนะครับถ้าแบบราคาแพงนะครับ ตัวพยัญชนะนะครับที่มีหางยาวๆนะครับถ้าแบบราคาแพงนั้นจะชิดขอบนะครับ แต่ถ้าแบบไม่มีราคานั้น จะไม่ชิดนะครับจะมีช่องว่างอยู่นะครับสังเกตดีๆนะครับจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ ภาพสองภาพนี้ก็คือทั้งแบบไม่มีราคาและแบบราคาแพงนะครับแบบราคาแพงผมตามหานั้นจะเป็นภาพเหรียญทางขวามือทางหน้าจอนะครับ และมาดูทางด้านหลังของเหรียญบ้างนะครับสองภาพนี้ก็คือแบบไม่มีราคาและแบบผมตามหานะครับ แบบผมตามหานั้นจะเป็นภาพเหรียญทางขวามือทางหน้าจอนะครับ แบบราคาแพงนะครับให้สังเกตนะครับข้อความคำว่าประเทศไทยแล้วก็พ.ศ. 2555 นะครับ จะอยู่คนละแนวนะครับเห็นไหมครับ ตัวปอปาแล้วก็ตัวพอพานนะครับถ้า มองขึ้นไปด้านบนนะครับจะอยู่คนละแนวนะครับ แล้วก็ตัวยอยักษ์แล้วก็เลข5ไทยตัวสุดท้ายก็จะอยู่คนละแนวนะครับเห็นไหมครับแต่ถ้าแบบไม่มีราคานั้นนะครับสองบรรทัดนี้ จะอยู่แนวเดียวกันนะครับเห็นไหมครับสังเกตไหมครับ แล้วก็นะครับถ้าแบบราคาแพงนะครับ หางของตัวยอยักษ์ตรงคำว่าไทยนะครับจะชิดขอบนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ให้ดูเลข1ไทยนะครับ ด้านหน้าของเลข1ไทยนั้นนะครับจะอยู่แนว เดียวกันกับตัวพอพานด้านหลังนะครับถ้ามองขึ้นไปด้านบนนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็หัวของเลข1ไทยนั้นก็เกือบจะชิดติดกับฐานของตัวสอสลานะครับ และถ้ามาดูแบบไม่มีราคาบ้างนะครับ จะต่างกันเลยนะครับ ถ้าแบบไม่มีราคานั้นนะครับ หางของตัวยอยักษ์ตรงคำว่าไทยนั้นจะห่างจากขอบมากเลยนะครับ แล้วก็ให้ดูเลข1ไทยนะครับ ด้านหน้าของเลข1ไทยนั้นจะอยู่แนวเดียวกันกับเลข2ไทยนะครับ เห็นไหมครับ จะอยู่คนละตำแหน่งกับแบบราคาแพงนะครับ แล้วก็หัวของเลข1ไทยนั้นก็จะห่างจาก ฐานของเลข5ไทยมากเลยนะครับ จะมีช่องว่างที่เยอะเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับ ดูดีๆนะครับ จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ แล้วก็ให้ดูนะครับ ถ้าแบบราคาแพงนะครับ ให้ดู ตัวทอทหารนะครับ ตรงคำว่าบาทนะครับ ที่ผมใช้ลูกศรสีเขียวชี้ให้ดูอยู่นะครับ ถ้าแบบราคาแพงนั้นนะครับ ตัวทอทหารนะครับ จะห่างจากช่อฟ้าแหลมๆที่ยื่นขึ้นมาจากหลังคาวัดนะครับ เห็นไหมครับ จะห่างจะมีช่องว่างที่เยอะนะครับ แต่ถ้าแบบไม่มีราคานั้นนะครับ ตัวทอทหารนั้นจะชิดติดกับ ช่อฟ้าแหลมๆที่ยื่นขึ้นมาจากหลังคาวัดนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าแบบไม่มีราคาจะชิดเลยนะครับ และจุดสุดท้ายนะครับ ให้ดูหัวของเลข1อาราบิกนะครับ ถ้าแบบราคาแพงนั้นนะครับ หัวของเลข1อาราบิกนั้นจะชี้ลงมาตรงกับ ช่อฟ้าที่ยื่นออกมาจากข้างเจดีย์นะครับ เห็นไหมครับ จะตรงกันนะครับ แต่ถ้าแบบไม่มีราคานั้นจะอยู่คนละแนวเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะอยู่คนละแนวเลยนะครับ ถ้าแบบไม่มีราคานะครับ หากใครมีแบบที่มีราคาแพงที่ผมได้อธิบายไปทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ถ้าว่าเหรียญนั้นผิวเดิมนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ 100,000 บาทนะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญนั้นไม่ใช่ผิวเดิมนะครับ หรือว่าผ่านการใช้งานนั่นเองนะครับ แน่นอนครับราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญนะครับ ID ไลน์ผมนั้นนะครับก็คือ ID ไลน์นี้นะครับเห็นไหมครับ